สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนพับกบที่สามารถกระโดดได้นะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มพับกันได้เลย มาเริ่มพับกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะทำให้กระดาษเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะคะ โดยการพับมาแบบนี้นะคะ พับส่วนมุมเข้าหากันเลยแบบนี้นะคะ แล้วตัดส่วนที่เกินออกนะคะ นี่นะคะ เมื่อกางออกเราก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับครึ่งค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งเอาแค่ส่วนเดียวนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใช้กระดาษส่วนนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็พับส่วนมุมลงมาค่ะ นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็พับเข้ามาเหมือนกันเลย นะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ พับอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาเลย นะคะ เมื่อกางออกเราก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้พับสองข้างนี้เข้ามาค่ะ นี่นะคะ เรากดด้านบนลงนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ บีบด้านข้างเข้าแบบนี้นะคะ แล้วกดด้านบนลงค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับส่วนนี้นะคะ ด้านข้างนี้นะคะ เข้ามาค่ะ ให้อยู่ตรงกลางนะคะ แบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย แล้วพับกลับมานะคะ นี่นะคะ พับกลับมานะคะ ตัวนี้เราก็จะได้ขาแล้วนะคะ นี่ค่ะ พลิกกลับมาเลยแบบนี้นะคะ
คุณนา
นี่นะคะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ เหมือนกันเลย อันดับแรกให้พับตรงแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็พับกลับมาค่ะ นะคะ เราก็จะได้ขาทั้งหมด4ขาแล้วนะคะ แล้วก็พลิกกลับมาเลยค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ โดยให้สังเกตเส้นแบ่งครึ่งกลางตรงนี้นะคะ จะอยู่ด้านนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับส่วนด้านล่างนี้ขึ้นมานะคะ พับมาให้ถึงขอบตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพับส่วนหัวค่ะ นี่นะคะ พับมาเลย ให้ตรงกับปลายแหลมๆตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วรีดได้เลย อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ
คักเนาะ
นี่นะคะ แล้วเราก็เก็บส่วนนี้นะคะ เข้ามาในร่องตรงนี้นะคะ นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะพับครึ่งตรงนี้นะคะ ตามแนวเลยนะคะ พับลงมาเลยนะคะ แล้วกดนะคะ หรือว่าจะรีดให้เกิดรอยก็ได้นะคะ นี่นะคะ ใช้นิ้วกดลงมาเลย เดี๋ยวกางออกนะคะ เราก็จะได้รอยนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนขาแล้วก็ส่วนท้ายนะคะ ขึ้นมาพร้อมกันเลยนะคะ ดันขึ้นมาเลย นี่นะคะ พับมาให้เกือบจะถึงเส้นรอยที่เราพับไปเมื่อกี้นี้นะคะ พับขึ้นมาเลย แล้วบีบส่วนนี้ลงมาอีกรอบนึงค่ะ
เบิ่งติล่ะ
นะคะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กบที่สามารถกระโดดได้นะคะ และวิธีการเล่นนะคะ ให้เรากดด้านบนตรงนี้นะคะ ลงมานะคะ นี่นะคะ ตัวแค่นี้กบก็จะกระโดดได้แล้วนะคะ ลองดูอีกรอบนึงนะคะ วิธีการเล่นนะคะ ให้กดด้านบนลงมานะคะ แล้วปล่อยค่ะ แค่นี้กบก็จะกระโดดได้แล้วนะคะ น้องๆก็ลองนำไปพับเล่นดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด